เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Uza4 Channel นะครับไม่ได้มาแคชเกมนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับมาแก้ไขปัญหาเกมนะครับที่ไม่สามารถเข้าไปได้หรือว่า Error มีการ crash มีการเด้งอะไรอย่างนี้นี่เองนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะฮะไม่ใช่ปัญหาที่แบบได้ 100%เลยนะครับ ซึ่งส่วนมากนะที่ผมใช้ดูนะครับ 97% นะครับสามารถแก้ปัญหาได้นะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผมก็ ทำแบบนี้นะครับ เฉพาะใน Steam นะฮะเอาว่าเราไปดูกันเลยนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากฮะให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ตัวเกมนะครับที่มีปัญหาในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเกม Dead by Daylight นะฮะให้ คุณนะครับคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่คุณสมบัตินะฮะกดปั๊บเข้าไปนะครับ จะมี แท็บใหม่นะครับโผล่ขึ้นมานะครับแล้วไปเลือกที่ไฟล์ภายในนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนมาที่ตรวจสอบความสมบูรณ์นะครับ สำหรับแคชของเกมนะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยให้เรากดเข้าไปครับคลิกซ้ายเข้าไปปั๊บ นะฮะตัว Steam เนี่ยจะถามอันนี้เป็น Windows 10 นะครับถ้าเป็น Windows อื่นผมไม่ทราบนะฮะ จะถามนะครับแล้วก็ ตัว Steam เนี่ยจะทำการตรวจหาแคชไฟล์ที่เสียนะครับ มันจะพูดง่ายๆคือมันจะทำการซ่อมแซมไฟล์นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่มีปัญหานะครับในการเข้าเกมไม่ได้หรือว่าเกม crash หรือว่าอะไรนะครับ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะฮะก็ให้ลองคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ โดยเราจะมองเห็นนะครับ เนี่ยครับ กำลังทำการตรวจสอบไฟล์นะครับ จะมีกี่เมกกี่เมกก็ขึ้นอยู่กับว่า เรามีปัญหาในส่วนไหนนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะ มีไฟล์ตัวละครที่เสียไปหรือว่า จะมีไฟล์ map ที่หายไปอย่างเงี้ย นะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะทำการซ่อมแซมนะครับ หาสิ่งที่มันขาดหายไปนะครับโหลดเข้ามาใหม่นะครับ หวังว่าคงจะไม่งงนะฮะนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ ผมทำเกี่ยวกับ การแก้ปัญหาของเกมในส่วนนี้นะครับ หวังว่าจะ ช่วย ทุกคนได้บ้างนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถแชทพูดคุยได้ที่คลิป ด้านล่างเลยนะครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะ ที่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าเกมได้ปกตินะครับ ก็สามารถกดขอบคุณผมได้นะครับ โดยการกด Subscribe กดติดตามให้จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ